โคตรแบก กรกฎพากิเลนขึ้นที่ หก สวัสดีครับ Kirin Red Zone EP ยี่สิบสาม ครับ หลังเกมบุกเอาชนะตราด เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกโหม่งของเชโปวิชโดยชัยชนะเหนือตราดเนี่ยถือเป็นเครื่องปลดล็อกของเมืองทองเลย หลังจากที่แพ้ในลีกมาสองนัดติด เพราะหลังจากจบนัดนี้เราจะเบรกกันเป็นเวลาประมาณ สาม สัปดาห์ทำให้การได้ สาม แต้มก่อนเบรกยาวเนี่ยน่าจะส่งผลให้กับความมั่นใจและบรรยากาศในทีมที่ดีขึ้นพอสมควรเลย แน่นอนครับว่าชั่วโมงนี้ไม่ว่าเราจะออกไปเยือนใครทุกนัดคือโปรแกรมยากหมด เพราะอย่างที่รู้กันว่าเราเล่นเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้ว แถมโปรแกรมเยือนติดๆกัน ยิ่งทำให้สภาพร่างกายในตอนนี้ถดถอยลงเรื่อยๆไปอีกด้วย และยิ่งตอนนี้สองนักเตะต่างชาติอย่างพ็อปและบิลงก็ยังไม่กลับมา ยิ่งทำให้อะไรๆมันดูยากไปหมด แต่ข่าวดีครับ ก็คือหลังจากช่วงเวลาเบรกยาวที่หยุดให้กับทีมชาติเนี่ยพ็อปก็น่าจะกลับมาลงสนามได้แล้ว เพราะตอนนี้ก็กลับมาสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายแล้ว หลังจากหายหน้าหายตาไปรักษาการบาดเจ็บมานาน พอมามองถึงในเกมนี้กับตราดครับ ที่เราได้ประตูชัยจากเชโปวิช นี่ก็ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่โควต้าต่างชาติแทบจะเป็นคนกำหนดผลการแข่งขันอีกแล้ว โดยในครึ่งเวลาแรกพวกเราได้ประตูขึ้นนำก่อนจากเชโปวิชทำให้เกมเล่นง่ายพอสมควร แต่ภาพรวมแล้วเกมรุกของพวกเราก็ยังคงฝืดเหมือนเดิม พอนับตั้งแต่ที่โค้ชอุทัยเข้ามา ฟุตบอลของเราดูจะเน้น individual ส่วนตัวมากขึ้นกว่าฟุตบอลระบบ เพราะจะมีจังหวะได้เล่นสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถ้าเป็นจังหวะที่ดวลกับคู่แข่งที่เป็นตัวไทยด้วยกันเองในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อแย่งครองบอล คุณภาพตัวไทยของเราก็ยังเอาตัวรอดได้ครับ แต่ถ้าเป็นจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งแบบที่หวังจะกินตัวเขาเพื่อเข้าไปทำเกมรุก ก็ยากหน่อยครับ เพราะตอนนี้สภาพร่างกายของนักเตะเมืองทองก็กรอบและล้ากันสุดๆ ยิ่งพอเล่นนานๆไปแรงมันก็หาย โดยเฉพาะครึ่งหลังที่การเคลื่อนที่แดนบนมันลดน้อยลง การสอดประสานกันระหว่างลายมันก็ลดลง ทำให้เกมรุกของเราดูไม่ค่อยมีจินตนาการ แล้วก็เล่นกันไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ ก็เพราะว่าล้าจากการเดินทางที่ต้องเล่นเป็นทีมเยือนติดต่อกัน แถมสภาพความฟิตของทีมยังดูแลกันได้ไม่ดีมากพอเท่าที่ควร ในครึ่งหลังปัญหาเรื่องความฟิตก็เริ่มเปิดรอยแผลให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อเมืองทองเลือกที่จะถอยลงไปตั้งรับเพื่อเซฟแรง ด้วยสไตล์ทีมที่ยืน shape เกมรับต่ำกันไม่ดีอยู่แล้ว ทำให้ต้องช่วยกันแบบทุ่มเทโฟกัสถอยลงไปรับต่ำทั้งทีม มันเลยทำให้หมดทั้งแรงและเสียพื้นที่ไปกับการเล่นเกมรับ เมืองทองเลยยังทำได้ไม่ดีพอในจังหวะที่ต้องเล่นเกมสวนกลับขึ้นมา ที่เกมนี้มีจังหวะสวนกลับสวยๆให้เห็นน้อยมาก ทั้งที่มีพื้นที่เปิดมากมายในช่วงท้ายเกม พูดถึงเกมรับของเราเมื่อโดนโถมหนักๆมากขึ้น ก็มีอาการยุบให้เห็น ยิ่งไม่มีต่างชาติคอยดูแลแบกลูกกลางอากาศ ทำให้ฟิลิปเป้กองหลังของตราดขึ้นมาสร้างปัญหาให้กับทีมของเราอยู่ตลอดเวลา จนเกือบทำประตูตีเสมอได้ด้วย แต่โชคดีที่จังหวะนั้นพวกเราได้ฟาวล์ซะก่อน ทำให้ยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ต่อไป จนช่วงท้าย โค้ชอุทัยก็ส่งชาติชายลงมา และปรับเพิ่มจากการยืนเกมรับ สี่ ห้า หนึ่ง มาเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ไปจนจบเกมเลย ทำให้รักษาสกอร์ไว้ได้ โดยคนที่ต้องยกให้เป็น Man of the Match เลยก็คงหนีไม่พ้นปาล์มกรกฎ พิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตูที่ช่วยเซฟจังหวะสำคัญสำคัญให้กับทีมได้ตลอดและปิดโอกาสการตีเสมอของตราดได้เป็นอย่างดีด้วยสถิติที่เซฟไปหกครั้งในเกมนี้ก่อนจะเก็บคลีนชีทที่สองของตัวเองในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จพร้อมกับแบ่งเบาภาระลูกกลางอากาศของผู้เซนเตอร์ไทยได้พอสมควร ต้องยอมรับเลยครับว่าถ้าหากเกมนี้พวกเราไม่ได้ฟอร์มเทพของกรกฎเนี่ยพวกเราก็คงจะไม่ได้สามแต้มออกมาอย่างแน่นอนดีไม่ดีอาจถึงขั้นแพ้เป็นนัดที่สามในลีกติดต่อกันเลยโอเคแหละครับว่าตราดก็มีเกมรุกที่ไม่คมพอเองคือได้โหม่งตลอดแต่บอลก็ไม่หนีตัวผู้รักษาประตูเลยแต่สิ่งที่กรกฎดีขึ้นมาอย่างชัดเจนกว่าช่วงแรกที่ได้ลงสนามก็คือสมาธิกับเกมทำให้เกมนี้เขาจัดการลูกยิงของตราดได้หมดซึ่งถ้าไม่ได้ลูกยิงที่ยากจริงคงกินเขาไม่ได้ง่ายแน่ๆ จากผลงานโดยรวมในช่วงนี้กรกฎก็คงยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมต่อไปได้ตอนนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เริ่มจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆและขับเคี่ยวกันสนุกแล้วครับ เมื่อทีมงัดประตูมือหนึ่งมือสองมือสามที่เป็นอะคาเดมี่ของสโมสรและยังไม่เคยเล่นไทยลีกกันเลยขึ้นมาใช้งานแบบนี้โอเคแหละว่าทั้งสองคนที่ได้ลงสนามก็มีพลาดกันบ้างมีตื่นสนามแล้วก็มีลูกประสบการณ์ที่ยังขาดกันอยู่เยอะแต่ยิ่งเล่นไปยิ่งพัฒนาได้ครับแบบนี้เป็นผลดีต่อทีม จบสิทธิ์นัดแรกครับตอนนี้เมืองทองขึ้นมาอยู่อันดับหกของตารางมีสิบสามคะแนนในสถานการณ์ที่ก็รู้กันดีว่าใช้โค้ชรักษาการหนึ่งหกนัดแล้วตัวต่างชาติก็มีปัญหาใช้ประโยชน์ได้น้อยสุดแล้วถ้าเทียบกับทีมในลีกแถมยังต้องเยือนอีกถึงเจ็ดจากสิบนัดอยู่อันดับตรงนี้ได้ถือว่าเกินเป้าครับอย่างที่บอกไปว่าเงื่อนไขแบบนี้เลกแรกขอมีแต้มไม่ต่ำกว่าเลกแรกของปีก่อนก็พอใจแล้วแล้วรอได้โค้ชใหม่เข้ามาแล้วรอดูการเสริมทัพของทีมในเลกที่สองถ้าผู้บริหารกล้าลุยจริงเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเองครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของกรกฎและฟอร์มของเมืองทองในนัดนี้หรือคาดหวังอะไรในช่วงเบรกสามสัปดาห์หรือโค้ชคนใหม่อยากได้ใครก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ